ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบสาม นักศึกษาสาวชาวแคนาดาที่มีชื่อว่า Elisa Lam วัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ได้หายตัวไปจากโรงแรมกลางใจเมืองลอสแองเจลิส ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีพยาน ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยใดๆ จนกระทั่ง สิบเก้า วันให้หลัง พนักงานโรงแรมได้เปิดถังเก็บน้ำบนดาดฟ้า และพบศพของเธอลอยอยู่ในนั้น เปลือยกาย ไร้คำอธิบาย เรื่องราวยิ่งทวีความแปลกประหลาด เมื่อก่อนเธอหายตัวไป กล้องวงจรปิดได้จับภาพบางอย่างได้ นั่นคือเธอที่กำลังทำท่าทางประหลาด พูดกับบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็นอีกด้านหนึ่งของลิฟต์ที่เธออยู่ วันนี้ มิสทีเรีย จะพาท่านผู้ชมพบกับคดีปริศนาที่โด่งดัง และเป็นที่ถกเถียงมาจนถึงทุกวันนี้ อะไรที่เกิดขึ้นกับ Elisa Lam เธอทำอะไรหรือพูดกับใครในลิฟต์นั้นก่อนจะถูกพบเป็นศพ มันจะเป็นเพียงภาพหลอนจากอาการป่วยทางจิต หรือมีมือมืดที่พาหญิงสาวผู้น่าสงสารจมลงสู่แท้งน้ำของโรงแรมอาถรรพ์ หรือว่าทั้งหมดจะเป็นฝีมือของสิ่งเหนือธรรมชาติที่อยู่เบื้องหลัง คดี Elisa Lam ปริศนาศพในแท้งน้ำ กล้องวงจรปิดสุดหลอน และโรงแรมต้องสาป Elisa Lam เป็นนักศึกษาชาวแคนาดาเชื้อสายจีน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา เธอมีประวัติการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิต โดยแพทย์วินิจฉัยว่าเธอป่วยด้วยโรคอารมณ์สองขั้วและโรคซึมเศร้า ต้องรักษาด้วยยามาตลอด จากบันทึกส่วนตัวของเธอ เอลิซาเคยประสบภาวะอาการทรุดหนักจนต้องพักการเรียน และเคยมีช่วงที่ไม่ยอมทานยาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เกิดอาการหลอนจนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เมื่อต้นปีคศสองพันสิบสาม เอลิซาได้ขออนุญาตครอบครัวของเธอเดินทางท่องเที่ยวเพียงลำพังในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องติดต่อกลับบ้านทุกวันเพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเอง การเดินทางครั้งนี้เป็นการท่องเที่ยวคนเดียวครั้งแรกของเธอ ซึ่งเธอได้วางแผนเยี่ยมชมหลายเมืองในแคลิฟอร์เนีย รวมถึงซานดิเอโกและลอสแองเจลิส โดยระหว่างทางเธอได้โพสต์เรื่องราวการเดินทางและรูปถ่ายลงบนโซเชียลมีเดียด้วยความตื่นเต้นสนุกสนาน โดยในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เอลิซาได้เดินทางมาถึงนครลอสแอนเจลิสและเข้าพักที่โรงแรมที่มีชื่อว่า Stay on Main โดยเธอเดินทางมาถึงลอสแอนเจลิสหลังจากก่อนหน้านั้นได้แวะเที่ยวสวนสัตว์ที่ซานดิเอโกมาแล้ว เพียงไม่กี่วัน เอลิซาก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติทางจิต เธอถูกกาดเชิญจากสตูดิโอรายการโทรทัศน์ทอล์กโชว์ชื่อดังอย่างโคนันโอไบรอันเพราะส่งเสียงดังและทำตัววุ่นวาย นอกจากนั้น เอลิซายังแสดงพฤติกรรมแปลกๆขณะพักห้องรวมกับผู้เข้าพักหญิงคนอื่น โดยในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เธอได้เขียนโน้ตประหลาดทิ้งไว้ในห้องว่ากลับบ้านไปซะ และล็อกประตูไม่ให้รูมเมทเข้าโดยไม่บอกเหตุผล ผู้จัดการโรงแรมจะต้องย้ายเธอไปพักในห้องเดี่ยวคนเดียวเพื่อความสงบเรียบร้อย ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เป็นวันที่เอลิซากำหนดเช็คเอาท์จากโรงแรมเพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองซานตาครูซ แต่วันนั้นเธอกลับขาดการติดต่อครอบครัว ซึ่งผิดวิสัยไปอย่างมาก ครอบครัวของเอลิซาจึงรีบแจ้งความคนหายต่อกรมตำรวจลอสแอนเจลิส และบินไปยังแคลิฟอร์เนียเพื่อช่วยตามหาเธอทันที ในวันเดียวกันมีผู้พบเห็นเอลิซาเป็นครั้งสุดท้ายที่ร้านขายหนังสือในตัวเมือง โดยพนักงานเล่าว่าเธอดูร่าเริงและเป็นมิตร กำลังเลือกซื้อของฝากและพูดคุยว่าหนังสือที่จะซื้อนั้นหนักเกินแบกเที่ยวหรือไม่ นอกจากนั้นพนักงานโรงแรมที่พบเธอล่าสุดก็เล่าว่าเอลิซาอยู่คนเดียวตอนออกจากโรงแรมไปข้างนอกในวันนั้น ไม่มีบุคคลอื่นอยู่ด้วย เหตุการณ์ล่วงเลยมาจนถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่หกกุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มการค้นหาเอลิซาอย่างจริงจัง พวกเขาตรวจสอบห้องพักของเธอและพื้นที่ต่างๆในโรงแรม รวมถึงใช้สุนัขดมกลิ่นออกค้นหาทั้งอาคารและขึ้นไปจนถึงดาดฟ้า แต่ไม่พบร่องรอยของเอลิซา เมื่อการตามหาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แต่ก็ยังไร้วี่แวว ตำรวจลอสแองเจลิสจึงขอความร่วมมือจากสาธารณชนมากขึ้น โดยจัดแถลงข่าวและแจกจ่ายใบปลิวประกาศคนหายที่มีรูปและข้อมูลของเอลิซาไปทั่วละแวกโรงแรมและทางออนไลน์ เพื่อหวังเบาะแสเพิ่มเติม คดีนี้เริ่มได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและชุมชนออนไลน์ตั้งแต่ช่วงนั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบสองสัปดาห์ ตำรวจก็ยังไม่พบเบาะแสใหม่ๆ พวกเขาจึงเผยแพร่คลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดที่อยู่ในลิฟต์ของโรงแรม ซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ที่เอลิซาอยู่ในลิฟต์เป็นคนสุดท้ายก็จะหายตัวไป ในคลิปความยาวประมาณ สองนาทีครึ่งนี้ เธอมีท่าทีที่ผิดปกติเป็นอย่างมาก เช่น กดปุ่มลิฟต์หลายชั้นรวดเดียว โผล่หน้าออกไปมองนอกลิฟต์เหมือนแอบดูใครบางคน ออกมายืนพึมพำกับตัวเอง พร้อมทำมือหมายไปมาในอากาศหน้าลิฟต์ และเดินเข้าๆออกๆราวกับเล่นซ่อนหา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่ประตูลิฟต์ได้เปิดค้างอย่างผิดปกติ เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่สู่สาธารณชน ชาวเน็ตทั่วโลกก็ต่างแตกตื่น และช่วยกันวิเคราะห์หาเบาะแสจนกลายเป็นคลิปไวรัลในชั่วข้ามคืน
Details tonight in connection with a grim discovery at a downtown L A hotel.
จนกระทั่ง
Police now believe the
ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หลังจากแขกหลายคนของโรงแรมได้ร้องเรียนว่าน้ำประปาในช่วงนั้นไหลอ่อน มีสีคล้ำและมีกลิ่นหรือรสชาติที่ประหลาด เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงที่ชื่อว่าซานดิเอโกโลเปสจึงขึ้นไปตรวจสอบบนดาดฟ้าในช่วงเช้า และก็ต้องพบว่าหนึ่งในแท้งน้ำขนาด หนึ่งพัน แกลลอนที่อยู่บนดาดฟ้ามีฝาเปิดอยู่ และเมื่อปีนดูภายในจึงพบร่างของ Elisa Lam ลอยคว่ำหน้าอยู่ในแท้งน้ำดังกล่าว เจ้าหน้าที่ต้องตัดแท้งน้ำออกเพื่อนำร่างของเธอออกมา เนื่องจากช่องฝาแท้งมันแคบเกินกว่าจะดึงร่างออกมาได้ง่ายๆ สำนักงานชันสูตรเขตลอสแอนเจลิสได้ประกาศผลการชันสูตรเบื้องต้นว่า เอลิซาได้เสียชีวิตจากการจมน้ำด้วยอุบัติเหตุ โดยมีโรคอารมณ์สองขั้วเป็นปัจจัยเสริม โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าไม่พบหลักฐานการฆาตกรรมแต่อย่างใด ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุการตายอย่างละเอียด รวมถึงตรวจพิษวิทยาและบริบทแวดล้อมต่างๆ ในช่วงแรกผลการชันสูตรไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้ จนในที่สุดรายงานชันสูตรฉบับสมบูรณ์ก็ถูกนำมาเผยแพร่ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสาม ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตว่าเธอจมน้ำโดยอุบัติเหตุ และระบุโรคไบโพลาร์เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อเหตุการณ์นี้ นอกจากนี้รายงานก็ระบุว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการถูกล่วงละเมิดทางเพศ และไม่พบสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ในร่างกายเธอในขณะเสียชีวิต โดยพบเพียงยาตามใบสั่งแพทย์ที่อยู่ในปริมาณเล็กน้อย และยาสามัญประจำบ้านบางชนิด เจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปสำนวนคดีนี้ว่าเป็นเหตุเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจและปิดคดีลงในที่สุด แต่แม้ตำรวจจะปิดคดีนี้ไปแล้ว แต่มันกลับเต็มไปด้วยความสงสัย โดยระหว่างที่เธอหายตัวไป ตำรวจและพนักงานโรงแรมได้ช่วยกันค้นหาอย่างเต็มที่ แต่สถานที่เดียวที่พลาดไม่ได้ตรวจ ก็คือภายในแท้งน้ำที่อยู่บนชั้นดาดฟ้า ซึ่งปกติจะเป็นเขตห่วงห้ามและเข้าถึงได้ยากมาก เนื่องจากดาดฟ้ามีประตูล็อกและมีสัญญาณเตือนภัย จึงทำให้ตลอด สิบเก้า วันที่หาอยู่นั้น ไม่มีใครพบร่องรอยของ Elisa เลย จนกระทั่งผู้พักได้ร้องเรียนเรื่องน้ำประปา เจ้าหน้าที่ถึงขึ้นไปสำรวจแท้งน้ำและพบร่างเธอในที่สุด น่าเศร้าที่ช่วงเวลากว่าสองสัปดาห์ที่เธออยู่ในแท้งน้ำส่งผลให้น้ำประปาที่แขกหลายคนใช้อาบ ดื่ม และกินปนเปื้อนร่างเธอเริ่มเน่าเปื่อยของเธอโดยไม่รู้ตัว จากลักษณะศพของเธอและสถานที่ที่พบศพจึงทำให้เกิดคำถามตามมามากมาย เช่น ใครเป็นคนถอดเสื้อผ้าเธอ หรือเกิดอะไรขึ้นก่อนเธอเสียชีวิต อย่างไรก็ดี เสื้อผ้าของเอลิซาก็เป็นชุดเดียวกันกับที่เห็นในคลิป ซึ่งถูกพบลอยอยู่ใกล้ๆร่างของเธอ โดยมีลักษณะเปื้อนอนุภาพคล้ายทราย ซึ่งบ่งชี้ว่าเสื้อผ้าดังกล่าวอยู่ในน้ำมาระยะหนึ่งแล้ว ข้าวของสำคัญอย่างนาฬิกาข้อมือและกุญแจห้องของเธอก็ถูกพบอยู่ในแท้งน้ำ ผลตรวจทางนิติเวชไม่พบร่องรอยบาดแผลภายนอกหรือการกระแทกที่ศีรษะหรือร่างกาย ที่บ่งชี้ถึงการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย และไม่พบหลักฐานการถูกข่มขืนหรือการล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด ภายในปอดของเอลิซาพบร่องรอยของน้ำซึ่งเป็นเครื่องชี้ชัดว่าเธอเสียชีวิตจากการจมน้ำซึ่งข้อนี้ก็ยืนยันว่าเธอได้เสียชีวิตในแท้งน้ำเองจริงๆไม่ใช่ถูกฆาตกรรมและนำร่างไปซ่อน โดยมีการวิเคราะห์ว่าอาจจะเกิดจากอาการทางจิตจากโรคไบโพลาร์ที่ทำให้เธอเกิดภาพหลอนและถอดเสื้อผ้าตนเองโดยไม่รู้สึกตัว ซึ่งจะสอดคล้องกับพฤติกรรมแปลกประหลาดของเธอที่อยู่ในกล้องวงจรปิด และการที่เธอปีนขึ้นไปแท้งน้ำเองโดยไม่มีสติครบถ้วน เมื่อเธอตกลงไปในน้ำและติดอยู่ในแท้งน้ำนานหลายวัน ร่างกายอาจเกิดภาวะไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเกิน ซึ่งปรากฏการณ์หนึ่งของภาวะนี้คือผู้ประสบเหตุจะรู้สึกร้อนรุ่มจะผิดปกติ และมักถอดเสื้อผ้าตัวเองออก ทั้งที่จริงๆแล้วร่างกายกำลังหนาวจัด สมมติฐานหลังนี้ก็เป็นไปได้ว่าเธออาจจะถอดเสื้อผ้าเองขณะอยู่ในน้ำเพราะอาการไฮโปเทอร์เมียก่อนจะหมดสติและจมน้ำเสียชีวิต แม้ประตูและบันไดขึ้นดาดฟ้าจะถูกล็อกไว้และมีสัญญาณเตือน แต่บริเวณข้างอาคารมีบันไดหนีไฟ ซึ่งขึ้นไปถึงดาดฟ้าโดยตรงโดยไม่ผ่านประตูที่ล็อกไว้ เจ้าหน้าที่เลยตั้งสมมติฐานว่าเอลิซาน่าจะปีนขึ้นทางบันไดหนีไฟหนีไปยังชั้นดาดฟ้า โดยมีพยานระบุว่าสุนัขตำรวจได้ตามกลิ่นเธอไปอยู่ตรงหน้าต่างชั้นบนที่เปิดไปสู่บันไดหนีไฟพอดี แม้ตำรวจจะสรุปคดีว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่สาธารณชนจำนวนมากก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ส่งผลให้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายที่ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงทั้งในโลกออนไลน์และสื่อแขนงต่างๆ ทั้งที่มีเหตุผลหนักแน่นและที่น่าเหลือเชื่อ เพื่อพยายามอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Elisa Lam โดยทฤษฎีที่ได้รับความสนใจหลักๆมีดังนี้ เอลิซาอาจจะถูกฆาตกรรมโดยใครบางคน โดยทฤษฎีนี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีใครบางคนที่ฆาตกรรมเธอในโรงแรมแล้วสร้างสถานการณ์ให้เหมือนอุบัติเหตุ เนื่องจากพฤติกรรมประหลาดของเธอที่อยู่ในคลิปลิฟต์ถูกตีความว่าเหมือนกำลังสนทนากับฆาตกรที่อาจยืนซ่อนตัวอยู่นอกลิฟต์ที่พ้นมุมกล้อง นอกจากนี้การที่ประตูดาดฟ้าถูกล็อกและเข้าถึงได้เฉพาะพนักงานทำให้สงสัยว่าอาจจะมีคนในเกี่ยวข้อง อีกทั้งการพบศพในสภาพเปลือยและตอนแรกมีข่าวว่าฝาถังน้ำปิดอยู่ก็ยิ่งทำให้หลายคนเชื่อว่ามีเงื่อนงำฆาตกรชัดเจน บางก็สงสัยไปถึงขั้นว่าฆาตกรอาจจะเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจเองที่ร่วมค้นหาเธอเพื่อบิดเบือนคดีเลยทีเดียว มีบางส่วนที่เชื่อว่าเอลิซาอาจตัดสินใจจบชีวิตตัวเองจากปัญหาสุขภาพจิตที่เธอเผชิญ โดยอาจปีนขึ้นไปกระโดดลงบนแท้งน้ำเองด้วยความตั้งใจ ซึ่งทฤษฎีนี้พยายามโยงข้อเท็จจริงที่ว่าเธอมีประวัติโรคซึมเศร้ามาก่อนและเดินทางคนเดียวอย่างไม่มั่นคง ซึ่งครอบครัวเองก็รับทราบปัญหานี้ดี แต่อย่างไรก็ตามครอบครัวของเอลิซาก็ปฏิเสธว่าเธอไม่เคยมีแนวโน้มจะทำอย่างนั้น ทฤษฎีแนวเหนือธรรมชาติได้รับความนิยมอย่างมากในโลกออนไลน์ โดยมีผู้คนจำนวนหนึ่งที่เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับภูตผีหรือวิญญาณอาฆาต เนื่องจากโรงแรมสเตย์ออนเมนเป็นเพียงชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมาแทนที่ชื่อเดิม นั่นคือเซอร์ซิล โดยโรงแรมแห่งนี้เปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ โดยอยู่ในฐานะโรงแรมหรูสำหรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจ ด้วยอาคารสูงถึง สิบเก้า ชั้น รวมห้องพักราว เจ็ดร้อย ห้อง ตั้งอยู่บนเลขที่ หกสี่ศูนย์ ถนนเซาท์เมน ใจกลางย่านดาวน์ทาวน์ของลอสแองเจลิส ต่อมาในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ โรงแรมก็เริ่มเสื่อมความนิยม และสถานะการเงินก็ถดถอย จึงเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจไปเป็นที่พักราคาประหยัด รองรับลูกค้าที่พักระยะยาว และคนไร้บ้านจากย่านใกล้เคียงอย่างสคิดโรว์ ซึ่งเป็นย่านคนจรจัดขนาดใหญ่ของเมือง การปรับตัวนี้ทำให้โรงแรมเซซิลกลายเป็นแหล่งรวมของผู้คนหลากหลาย รวมถึงกลุ่มที่มีปัญหาทางสังคม หลายคนมองว่าโรงแรมนี้เสมือนแหล่งพักพิงสุดท้ายของผู้สิ้นหวัง และบางครั้งยังดึงดูดอาชญากรให้เข้ามาพักพิงด้วย ดังจะเห็นได้จากเหตุการณ์ร้ายแรงหลายครั้งที่เกิดขึ้นภายในสถานที่แห่งนี้ โดยเหตุการณ์สะเทือนขวัญมากมายที่เกิดขึ้นนั้นทำให้โรงแรมเซซิลถูกขนานนามในสื่อว่าเป็นโรงแรมแห่งความตาย หรือโรงแรมต้องสาปที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา ประวัติด้านมืดของที่นี่ประกอบด้วยการฆ่าตัวตายและการเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติหลายสิบครั้ง ตลอดเกือบศตวรรษที่ผ่านมา นอกจากเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายแล้ว โรงแรมเซซิลยังเคยมีแขกผู้มีชื่อเสียพักอยู่ด้วย นั่นคือฆาตกรต่อเนื่องอันโด่งดังทั้งสองคน ได้แก่ริชาร์ด รามิเรส เจ้าของฉายา Night Stalker ซึ่งก่อคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมในลอสแอนเจลิสถึง สิบสาม ราย ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเขาได้เคยมาพักอาศัยที่ชั้นบนของโรงแรมเซอร์ซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในช่วงก่อเหตุ และสามารถปะปนกับผู้พักอาศัยคนอื่นๆได้โดยไม่เป็นที่สังเกต เพราะชื่อเสียงที่อื้อฉาวและบรรยากาศที่เสื่อมโทรมของโรงแรมเอื้อต่อการซ่อนตัว อีกคนคือแจ็ค อัลเทเวเกอร์ ฆาตกรต่อเนื่องชาวออสเตรียที่เคยได้รับการปล่อยตัวอย่างมีทัณฑ์บน และมาก่อเหตุฆาตกรรมหญิงบริการในลอสแอนเจลิสอย่างน้อย สาม รายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยระหว่างนั้นเขาก็พักอยู่ที่โรงแรมเซซิลเหมือนกัน กรณีฆาตกรทั้งสองยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ด้านลบของโรงแรมแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี ผู้บริหารโรงแรมได้พยายามแก้ภาพลักษณ์เชิงลบนี้ โดยในปี สองพันสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อโรงแรมเป็น Stay on Main เพื่อลบภาพจำเดิมออกบางส่วน และในปี สองพันสิบเจ็ด โรงแรมก็ได้ปิดปรับปรุงครั้งใหญ่โดยงบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และมีแผนจะปรับปรุงเป็นที่พักอาศัยแบบอพาร์ตเมนต์และที่พักผู้มีรายได้น้อยบางส่วน ซึ่งมีกำหนดจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งในช่วงปลายปี แม้จะปรับปรุงใหม่ แต่ชื่อของโรงแรมเซซิลยังคงเป็นตำนานด้านมืดที่หลายคนจดจำ โดยชื่อเสียงเรื่องความเฮี้ยนและมีประวัติการตายมากมาย ผู้คนที่เสนอทฤษฎีนี้มักยกเอาคลิปในลิฟต์มาอ้างว่า เอลิซาอาจกำลังสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น บางก็ว่าเธอเล่นเกมลิฟต์เพื่อเปิดมิติไปยังโลกวิญญาณ และอาจเจอดวงวิญญาณร้ายในโรงแรม จนหลอนและกระโดดลงถังน้ำไปเองก็มี แนวคิดนี้แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็แพร่กระจายไปในหมู่ผู้ที่ชอบเรื่องลึกลับไม่น้อย มีคนสังเกตความผิดปกติหลายจุดในฟุตเทจกล้องวงจรปิดที่ปล่อยออกมา จึงได้เสนอว่าคลิปอาจจะถูกตัดต่อเพื่อลบช่วงเวลาสำคัญบางส่วน หรือปกปิดบุคคลอื่นที่ปรากฏในเหตุการณ์ เช่นตัวเลขเวลาในคลิปที่เบลอจนอ่านไม่ออก จังหวะการเคลื่อนไหวที่บางครั้งก็ช้าหรือเร็วผิดปกติ และการกระตุกของภาพตอนนาทีที่ สองจุดห้าเจ็ด ที่ประตูลิฟต์ คนกลุ่มนี้สงสัยว่าทางโรงแรมหรือตำรวจอาจทราบอะไรมากกว่านั้น และจงใจตัดต่อก่อนเผยแพร่เพื่อบิดเบือนคดี อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานยืนยันการตัดต่อดังกล่าว และภายหลังตำรวจได้ชี้แจงเหตุผลทางเทคนิคที่ต้องเบลอเวลาหรือปรับความเร็วภาพไว้แล้ว ทำให้ทฤษฎีนี้ลดความน่าเชื่อถือลงไปมาก ทฤษฎีเลียนแบบภาพยนตร์ ข้อนี้เป็นการเชื่อมโยงคดีของ Elisa กับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Dark Water เนื่องจากโครงเรื่องของหนังช่างคล้ายคลึงกับเหตุการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นฉากเด็กจมน้ำตายในแท้งบนดาดฟ้าอาคาร และการที่น้ำก๊อกกลายเป็นสีดำคล้ำเพราะมีศพปนเปื้อน เช่นเดียวกรณีของ Elisa Lam นอกจากนี้ยังมีผู้สังเกตว่าชื่อตัวละครเอกในหนังที่ชื่อว่าเซซิเลีย ซึ่งละม้ายคล้ายคลึงกับชื่อโรงแรมอย่างน่าขนลุก ในความคล้ายคลึงเหล่านี้ทำให้มีคนเชื่อว่าคดีนี้อาจเป็นความพยายามเลียนแบบหนังในชีวิตจริง หรือไม่ก็เป็นคำสาปอาถรรพ์แบบเดียวกับในหนังที่มาเกิดขึ้นจริงกับเอลิซา แฟนทฤษฎีนี้บางคนเธอก็กล่าวว่าเอลิซาตายตามบทหนังเลยทีเดียว ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับเชื้อวัณโรค ทฤษฎีนี้อาจฟังดูแปลกที่สุด แต่ก็ได้รับความสนใจไม่น้อย โดยกลุ่มผู้ตั้งทฤษฎีนี้ตั้งข้อสังเกตว่า ชื่อของ Elisa Lam ดันไปตรงกับชื่อรหัสของการทดลองวัคซีนวัณโรค ที่เรียกว่าแลมเอลิซา และในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเสียชีวิตของเธอก็เกิดการแพร่ระบาดของวัณโรคในย่านสคิดโรที่เป็นที่ตั้งของโรงแรม กลุ่มนี้จึงจินตนาการว่าเอลิซาอาจจะเป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกส่งมาแพร่เชื้อวัณโรคให้คนไร้บ้านในละแวกนั้น หรือไม่เธอก็ไปรู้ความลับอะไรบางอย่างของผู้สมคบคิดนี้จนต้องถูกกำจัดทิ้ง ยิ่งไปกว่านั้นเอลิซาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย ซึ่งที่นั่นมีศูนย์วิจัยวัณโรคชื่อดังอยู่ กลุ่มผู้เชื่อทฤษฎีนี้จึงยกมาเสริมความน่าเชื่อถือเข้าไปอีกขั้น แม้ว่าหลังจากผลชันสูตรออกมาก็พบว่าในตัวของเอลิซาไม่มีเชื้อวัณโรคใดๆทั้งสิ้น ทฤษฎีนี้จึงไม่มีมูลความจริง คดีของ Elisa Lam แสดงให้เห็นถึงด้านมืดของการสืบสวนออนไลน์และทฤษฎีสมคบคิดที่แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงที่คดีนี้ได้รับความสนใจอย่างสูงสุด ประชาชนจำนวนมากจากทั่วโลกต่างช่วยกันวิเคราะห์วิจารณ์และเสนอสมมติฐานต่างๆตามแนวคิดของตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายคนได้ตัดสินคนบริสุทธิ์ว่าเป็นฆาตกรโดยไม่มีหลักฐาน เพียงเพราะความเชื่อส่วนตัวและข้อมูลเพียงด้านเดียวจากอินเทอร์เน็ต กรณีตัวอย่างที่ชัดเจนคือ มอร์บิด หรือพาโพเวอร์การา นักดนตรีแนวเดธเมทัลชาวเม็กซิโก ซึ่งเคยเข้าพักที่โรงแรมเซซิล และโพสต์วิดีโอเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Die in Pain ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้หญิงจมน้ำตายลง YouTube ในช่วงเวลาเดียวกับที่พบศพของเอลิซาพอดี เหล่านักสืบออนไลน์จึงพุ่งเป้ากล่าวหาว่าเขาเป็นฆาตกรที่ฆ่าเอลิซาอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเขาไม่ได้อยู่ในสหรัฐเลยด้วยซ้ำในช่วงที่เธอหายตัวไป แต่คำชี้แจงของเขาก็ไม่เป็นที่ยอมรับของนักทฤษฎีทั้งหลาย เขากลับถูกคุกคามบนโลกออนไลน์อย่างหนัก ทั้งการประณามว่าเป็นฆาตกรไปจนถึงข่มขู่เอาชีวิตเป็นเวลานานติดต่อกันทุกวัน จนเจ้าตัวได้รับผลกระทบทางจิตใจต้องเข้ารับการบำบัด แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครบนโลกออนไลน์ที่เคยใส่ร้ายเขาเอ่ยคำขอโทษใดๆต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กรณีนี้ชี้เห็นว่าในการเสพข้อมูลข่าวสารยุคปัจจุบัน เราควรมีสติและไตร่ตรองก่อนจะเชื่อหรือแชร์อะไร และควรระวังไม่ด่วนตัดสินผู้อื่นจากข้อมูลด้านเดียวโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้าน จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่รู้ว่า Elisa Lam คุยกับใครในลิฟต์วันนั้น หรือว่ามันไม่ใช่คนเลยตั้งแต่แรก คดีนี้อาจถูกปิดในเชิงกฎหมาย แต่ในใจใครหลายคนมันยังเปิดอยู่เสมอ ใครหรืออะไรอยู่ในโรงแรมเซซิลกับเธอในคืนนั้น และท่านผู้ชมล่ะครับ เชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุจริงๆ หรือมีอะไรมากกว่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้มิสทีเรียขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ